เออ มึงบอกกูดิ ไม่รู้ครับ
อ่าก็ฟัง X Japan ค่ะ รักมากที่สุดก็คือ ฮีท X Japan นะคะ รักแบบรักสุดๆไปเลยค่ะ แต่งงานกันไหมคะ หนูฟังเพลง In Love ค่ะพอดีมีความรัก โอ้แต่แค่พี่น้องเหมือนเดิม อ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจากโครงการวัยรุ่นมีของนะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามน้องๆกันนะคะ ว่าเพลงที่น้องๆชอบฟังในยุคสมัยนี้ มีเพลงอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ไปเลย
เพลงเพลงอะไรดีวะ
แต่พอยูไง แต่พอยู
เออเออเออชาวีครับ ชาวี ชาวีครับ
เพลงอะไรเพลงอะไรของของวงอะไร
เออเพอร์ซี่ครับ เพอร์ซี่
เพลง วงวายวิสครับ
ของวง
วายวิสครับ
อ้าวทำไมต้องกูไม่รู้ชื่อเพลง ไม่รู้เพลงเลย
เพลงอะไร
อ่ะ สรุปอะไรดี อะไรเอาเพลงเก่าๆอ่ะอะไรดี
พี่พงศิษฐ์ครับ
พี่พงศิษฐ์ครับ พี่ปูครับพี่ปู
เพลงอะไรครับ เพลงพี่ปูเพลงอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
เออ มึงบอกกูดิ ไม่รู้ครับ
อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนวงเปลี่ยนวง
ฟังฟังได้หมดครับ ฟังได้หมดครับ ไม่มีจำกัดครับ ลูกทุ่งอะไรฟังได้หมดเลยครับ
เพลงแนวแบบ soft ๆเบาๆ ก็มีเพลงแนวร็อกมากๆบ้าง
อ๋อเพลงแนวร็อกเพลงมีมีมีวงมีเพลงในใจไหมตอนนี้แล้วก็
ยังไม่มีครับ ฟังได้เรื่อย
อ๋อฟังได้เรื่อยได้หมดใช่ไหม
ๆ ได้หมด
ก็เป็นพวกแบบเพลงที่แบบมันไม่ค่อยมีทำนองอะแต่มันก็มันอยู่
แล้วก็ผมชอบฟังเพลงแนวแบบ dark dark ที่แบบยิ่งทำร้ายตัวเองยิ่งดีฮะ
โอ้โห
มีเพลงในใจไหมเพลงในใจ แบบ เพลงนึงอ่ะ
เพลงในใจเหรอ
ยังไม่มี
อ่ะเพลงอังกฤษเอ่อ Wildfire
ของวงอะไร
มันเรียกว่าวงอะไรหรือเปล่า มันมาจากค่าย
อ๋อจากค่ายค่ายค่ายอะไรอ่ะ เปล่าเลยนึกไม่ออก
ค่ายเกม
อ๋อโอเคค่ายเกม
สมูโต
อยากผิวสวยใส ใครว่ายาก นี่เลย เจลอะโล
สมูโต
ให้ผิวชุ่มชื้น ซึมซาบไว ด้วยวิตามินอ ีและเมือกหอยทาก อ่อนโยนต่อผิว ใช้ทุกวัน ฟื้นคืนผิวสวยสุขภาพดี
แล้วอย่าลืม สมูทโตเซรั่มมะเขือเทศวิตซี หน้าใส bright สุด ใช้คู่กับ บี บี ซี ซี กันแดดมะเขือเทศ หน้าเนียนใส สู้แดด ครีมซองใช้ดี มุกดาเลือก
สมูโต
ไวตามินวิตามินก็มีเที่ยวดื่มอะไรถูกใจ อุดมด้วยคุณค่าดื่มแล้ววิตามินเต็มเต็ม max ไวตามินวิตามินก็มี ไม่ไวตาเมะวิตามิน gummy เคี้ยวหนึบวิตามินแน่น ขนม gummy ผสมน้ำผลไม้แท้ ประโยชน์จากวิตามินเต็มซอง เพียง สิบเก้า บาท เฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นเจ๊ทำเองไปกินกันนะคะ
ช่วงนี้น้องมีเพลงที่ชอบฟังอยู่ไหมครับ
มีอยู่
เพลงมีไหม
มีค่ะ
ฮะ
มีค่ะ
เพลงเพลงเพลงอะไรครับ
เจ้าของโรงสีค่ะ
อ่า
อุ้ยรู้ใจ
มีวงไหมวงวงในใจ
แบ็คพิงค่ะ
อ๋อโอเคของน้องอะ
แบ็คพิงกับทวยค่ะ
อ๋อแบ็คพิงโอเคโอเคโอเคครับ
หน้าร้อนค่ะ
หน้าร้อนเหรอเออของวงอะไรครับ
ลืมลืม
ลืมโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไป search หาเอง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ววงวงที่ชอบเป็นพิเศษอะมีไหม
อ๋อเดฟค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยว
มึงอย่าลง
เขินเหรอโอเคอ่ะ
เพลงคิดแต่ไม่ถึงค่ะ
อ๋อวงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วแล้วมีวงแบบวงที่เราแบบชอบติดตามเป็นพิเศษไหม
ค็อกเทลค่ะ
ค็อกเทลโอเคอุ้ยเออ
ทางของฝุ่นค่ะ
อ๋อวงอะไรรู้ไหม
ของอะตอมโซนกันค่ะ
แล้วแล้ววงที่เราแบบชอบฟังเป็นพิเศษอ่ะ
ชอบฟัง
ติดตามอ่ะ
ค็อกเทลเหมือนกันค่ะ
อ๋อค็อกเทลเหมือนกันโอเคครับโอเคขอบ
ก็ บี ที เอส นะคะเออเพลง Boy With Love ค่ะ
ของ บี ที เอส เว้ยอ่ะแล้วคนคนข้างๆครับ
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกัน
ใช่
วงวงเดียวกันเลยเพลงเดียวกันเลยเหรอ
อยู่ด้วยกัน
ก็แบบฟังด้วยกันแล้วก็คือชอบอยู่แล้ว
ติ่ง บี ที เอส เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เยี่ยม
รอรอมาไทยอยู่นะคะ เตรียมกดบัตรคอนค่ะ อ่าก็ฟัง X Japan ค่ะ รักมากที่สุดก็คือ HIIT X Japan นะคะ รักแบบรักสุดๆไปเลยค่ะ แต่งงานกันไหมคะ แต่งงานกันไหมคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
อ่ะแล้วก็ฟัง LUNA SEA ค่ะ แล้วก็จะมี L'Arc-en-Ciel เดองเฟลนี่ก็คือเป็นสาย J-Rock นั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะหนูจะฟังเพลงแค่พี่น้องค่ะ เพราะมันตรงกับเพื่อนหนูมากค่ะตรงกับเพื่อนหนูมากค่ะ ตัวเองด้วยเฮ้ยเจ็บไหมเอ่ยค่ะค่ะ ต่อไปหนูหนูฟังเพลง Stop ของ PROXIE ค่ะว่ามากเพิ่งปล่อยด้วยแก่อยู่คนเดียวอ่ะวงฉันคือแบบ member ในวงห้าสิบกว่าขึ้นกันหมดแล้วอ่ะ ช่วงนี้หนูฟังเพลง In Love ค่ะพอดีมีความรัก โอ้แต่แค่แค่พี่น้องเหมือนเดิม แค่พี่น้องสามสองหนึ่งเจ้าแค่อย่าร้องเพลงให้ฟังทำไมเดี๋ยวทำไมอย่าร้องเพลงให้ฟังในวง
ใครใครจะร้องเพลงให้ฟัง
เพลงอะไรแค่พี่น้องมาหนึ่งสองสามลองไม่ได้อ่ะพี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้เกิดไม่ทันขอโทษโอ๊ยไม่ได้
Three Man Down ไปเถอะเธอค่ะ
วงอะไรนะ
Three Man Down ค่ะ
บอกบอกเพลงเลยอย่าลืมบอกวงด้วยนะ
เอาพอเร็วๆเพลงลายๆมาฮาฟาเตอร์ค่ะ มาฮาฟาเตอร์
เอ่อหนูชอบของ Three Man Down ค่ะ เพลงข้างกันค่ะพี่
แล้วกูจะเอาของอะไร
ของหนูเพลงฆ่าคนด้วยมือเปล่าของ Big Ass ค่ะ
ของหนูเพลงเพลงรักเพลงแรกของลานดอกไม้ค่ะ
Polycat ค่ะเอ่ออะไรดีวะ เวลาเธอยิ้มค่ะ
ก็จะเป็นเพลง เหมือนจะเป็นเพลงซินโดเรลล่าแล้วก็กับแอนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
วงอะไรครับ
มันเป็นวงของญี่ปุ่นนะคะ ส่วนถ้าวงที่ชอบก็จะเป็นของเอโดะค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะ
ไม่ได้กด
เอ้านึกว่ากดแล้ว
ฟังเซเว่นค่ะ เซเว่นค่ะของจองกุ๊กค่ะ เหมือนกันค่ะ ตอนนี้หนูชอบเพลงบังเอิญพบตอนตะวันของเบอร์บีทค่ะ
ตอนนี้ชอบเพลงรักแมวคุณมากกว่าของยุทธบัตรค่ะ ตอนนี้ชอบเพลง Bad ของ Wave to Earth ค่ะ
ตอนนี้ชอบเพลงแฟนเก่าคนโปรดของ Slap Kids ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงวงที่เราชอบบ้างไหมเนี่ยมีใครอยากฝากอะไรไหม
I love you พ่อพีทและพี่เลฟพี่เซนพี่ยีนพี่พี่คอปพี่พี่อะไรอีกคนนึงอ่ะ พี่โจอี้โฮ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  ขอบคุณค่ะ
เธอคือกาแฟในตอนเช้า
เธอคือกาแฟในตอนเช้าค่ะ
อะไรนะเพลงเพลงอะไรนะ
เธอคือกาแฟในตอนเช้า
ของวงอะไร
ของ No One Else ค่ะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวนะทั้งทั้งแก๊งนี่เพลงเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะ In Love ข้างรักข้างรัก
อยากอยากฟังอะไรถึงเขาไหมครับ
ก็ ก็แบบว่า ก็น่ารักอ่ะ ก็เลยชอบฟังเพลงนี้ ชมรมสาวปัวเพอ
ของวง วงอะไร อ๋อโอเคนึกไม่ออกแล้วแล้วเพลงแต่ว่าเพลงวงเอ้ยวงที่ชอบอ่ะวงที่เรารักเลยอะที่เราติดตามอยู่ตลอดเลยคือวงอะไรครับมีไหม นึกไม่ออก โอเคครับได้ได้ได้โอเค
สิวเซียน ปัญหากวนใจที่ยังต้องการคำตอบ จากการพัฒนามากว่า สิบ ปี ผ่านการลอกมาแล้วกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านครั้ง กับความเชื่อที่ว่าการลอกสิวเซียนทำให้รูขุมขนกว้างขึ้น ค้นพบว่าแผ่นลอกสิวเซียน The Original ขจัดสิวเซียนได้อย่างหมดจด ไม่ทำให้รูขุมขนกว้างขึ้น มี charcoal ดูดซับความมันบนจมูก ช่วยลดปัญหาสิวเซียนกวนใจ เผยจมูกเรียบเนียนไม่มีสะดุดกับ The Original ลอกสิวเซียนสะใจ หลุดเป็นต่อ ไม่ทำให้รูขุมขนกว้าง
หลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์กับน้องๆ มัธยมหลาย ๆ โรงเรียนนะคะ จะเห็นได้เลยว่าน้องๆ หลาย ๆ โรงเรียนในยุคสมัยนี้ในเจนนี้เนาะ น้องๆ จะฟังเพลงที่หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์กันมากเลย และที่สำคัญพี่ฝากไว้ด้วยนะคะ กับโครงการวัยรุ่นมีของ ฝากน้องๆ เข้าไปติดตามข่าวสารที่เพจของเราด้วย พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ